อุ้ย เต็มตีนนะบอกเลย โอเค สองพันสองครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะ เอาละครับผม ทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ วันนี้เจอกับเฮียป๋องนะ วันนี้อยู่ในเกมหมูนำโชคนะครับผม ไม่ได้มานานมากเลยเกมนี้ เอาทุนมาหนึ่งร้อย ขอเปิด bet auto ไปสองบาทก่อนแล้วกัน สิบหมุนมา โอเค น่าจะมาดีนะเกมนี้นะครับผม ช่วงนี้เขาก็เป็นกระแสอยู่ เพียบไปหมดนะ แต่ยังไม่มาเลยว่ะยัดเข้ไม่ใช่แล้วนะ แบบนี้นะ ไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ย สิบทีไม่มีสักตัว โอเค มาอยู่ครับ แยกตก เอ้า อย่างนี้ก็ได้ดิ โอ้โห แต่ไม่ไหลเลยว่ะ ไม่ไหลเลยครับพี่น้อง โอเค โอเคครับ เท่าทุน อื้อหือกำไรเก้าบาท ไป เบ็ดห้าเลยแล้วกันทุกคน วัดนิดหน่อย สวย สวยเลยครับ เทอร์โบ กดเทอร์โบไปเลยอย่างนี้ เอาเข้าเฉย อื้อหือ หมูนำโชค โอเค มาดีนะ มา โอ้โห โดนตัวแพงครับ อืม คุณคูณตัวคูณน้อยไปหน่อยนะ เสียดายว่ะ เฮ้ย โอเค ก็ย้ำไว้เลยนะทุกคน คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ก็ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ โอเค มาคูณห้าบายโคเวอร์ไหลต่อสวยคูณหก ก้อนโตไปก่อนครับ ร้อยห้าแปด ได้มีโอกาสเพิ่ม bet แล้วนะแบบนี้ มาดีอยู่ bet ห้า สองร้อยสิบหก <coughs> bet สิบไป เปิดเทอร์โบด้วย อ้าว ได้ลุ้นอีกครับ หรือเปล่า มีหรือเปล่า โอเค ไหลเพชรต่อครับ โอเค คิงมา อื้อหือ ไม่มาครับ แต่ก็ได้ big win ไปสองเจ็ดหกนะ โอเค ไป bet ยี่สิบ โอเค สวย โอเค สวย อืม เลมอนไหลต่อครับ ดูครับ เต็มเต็มครับ เลมอน เอือ โอ้ มาดีจัดวันนี้ พี่หมู โอเค หมูนำโชคครับ นำโชคจริงๆว่ะ โอเค สวย ระฆัง scatter เข้ายากอยู่นะวันนี้นะ อืม มันไหลรัวมากเลยวันนี้ทุกคน เฮ้ย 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 โอ้ยวายเพียบครับ แตกหรือเปล่า แจ็คพอต ไม่น่ามาแล้วว่ะ ไม่มีตัวเลยครับ โอเค ไหลเพชรต่อนี่ว่ะ โอเค วายมา จบเลยแบบนี้ ไปครับ พันแปด โอเค สวย หลังๆเริ่มไม่ค่อยมีคอมโบแล้วนะทุกคน เออ ถูกไปหน่อยจะได้ว่ะ เลมอนไปดิ เลมอนไปดิ คิง สวยครับ ไหลคิงต่อ อย่างนี้น่าจะมานะ เตรียมตัวไว้เลยทุกคน โอเค ห้าร้อย โอ้โห ไม่มีแล้วครับ ช้ามาก ก็ช่วงนี้ก็เว้นซื้อไปก่อนเลยนะ หลายๆเกมเลยนะครับผม ถ้ามีโอกาสไม่ซื้อก็ได้นะ กดเองดีกว่าทุกคน โอ้โห อืม ขอแถว นั่นแหละ เรียงกันเลยสวย ไม่มา แต่ไหลต่อ โอเค ได้อยู่ครับ ระฆังไหลต่อ โอ้โห ลุ้นนานมากเกมนี้ อืม โอเค ตัวแพงมา สวย พันห้าไปดิ โอ้ย เต็มตีนนะบอกเลย โอเค สองพันสองครับผม ขออีกหน่อยนึงแล้วกัน อยากจะขอวัดไปเลยอะ เบ็ดห้าร้อยไปดิ เบ็ดห้าร้อยไปดิ โอเค สวย อืม โอ้ จบเลยครับ พอเลิก ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ กับหมูนำโชคเราวันนี้ โอ้โห มาดี คอมโบดีสุดๆไปเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิป กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย